อาทิตย์กับเสือสมิงแห่งป่ามืด ค่ำคืนหนึ่ง ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงลงบนหมู่บ้านริมป่าใหญ่ ชาวบ้านเล่าขานว่า เสือสมิงผู้ครองป่ากำลังออกล่า ใครกล้าหาญพอที่จะเข้าไปในป่านั้น จะต้องเจอกับเวทมนต์ลึกลับ และความมืดที่สามารถกลืนตา อาทิตย์ หนุ่มนักเวทจากหมู่บ้าน ถือมีดหมอเก่าแก่ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เขาเดินเข้าสู่ป่า มือกำวงยันทองแดงที่มีคาถาแสงสว่างคอยปกป้อง ทันใดนั้น เสือสมิงปรากฏตัวจากความมืด ดวงตาสีเลือดมองเขาอย่างเยือกเย็น พริบตาเดียวมันก็หายไปอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงคำรามและรอยเท้าที่ลอยอยู่บนพื้น อาทิตย์ไม่กลัว เขาเริ่มสวดมนต์เวทแสง อัคนีอรุณ ไฟสีทองพุ่งออกจากวงยันต์ล้อมรอบร่างเขาเป็นโล่ป้องกัน เสือสมิงโจมตีด้วยร่างเงาที่หายตัวและโจมตีแบบไม่จับต้อง การต่อสู้กลายเป็นเกมระหว่างแสงและความมืด เสือสมิงเรียกเงาเวทมนต์ออกมาห้อมล้อมอาทิตย์เป็นเงาดำคล้ายพายุ แต่เขาใช้คาถากระจายแสง สีทองพุ่งทะลุเงามืด กลายเป็นลำแสงฟาดฟันราวกับสายฟ้า และแล้วอาทิตย์รู้ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นจริงๆ คือความกลัวในใจของเขาเอง เขาหายใจลึก ปล่อยวางความกลัว เรียกพลังเวทจากจิตใจของตัวเอง เสือสมิงหยุดเคลื่อนไหว ดวงตาสีเลือดมองเขาด้วยความเคารพ เจ้ามีใจกล้า และใช้เวทด้วยปัญญา ไม่ใช่แค่กำลัง เสียงนั้นก้องขึ้นกลางป่า ก่อนที่เสือสมิงจะหายไปเหมือนฝัน อาทิตย์กลับถึงหมู่บ้าน พร้อมรอยยิ้มและมีดหมอที่ส่องแสงทองราวกับได้รับพรจากป่า เรื่องเล่าของเขากลายเป็นตำนานผู้กล้าสู้กับสิ่งลึกลับด้วยเวทมนต์และใจที่ไม่หวาดกลัว